สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเซตมื้อเช้านะคะ ที่ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ต้านหวัดนะคะ ต้านหวัดเลยนะคะ ก็จะบอกเลยนะคะว่าชุดที่จะมาแนะนำเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าชุด Perfect Health นะคะนี่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนูทริโปรนะคะ ทั้งหมดนะคะแปดกล่องนะคะ สามารถทานได้นะคะ เช้าเย็นนะคะหนึ่งเดือนเลยนะคะ แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุผักรวมนะคะหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็มีออไลซ่านะคะออไลซ่าที่เป็น สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ให้ทั้งหมดนะคะสามขวดนะคะ ขวดหนึ่ง หกสิบเม็ดนะคะ ให้สามขวดนะคะ ก็รวมกันนะคะก็หนึ่งร้อยแปดสิบเม็ดเลยนะคะ ก็วิธีการทานนะคะไม่ยากเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนูทริโปรให้ทั้งหมดแปดกล่องนะคะ ก็สามารถทานเป็นมื้อเช้าอย่างเดียววันละสองซองเนี่ยได้นานถึงสองเดือน แต่ถ้าเกิดวันนี้เราเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะว่าให้ทานสองซองนะคะ ตอนเช้านะคะ คู่กับตัวนิวเทรียมนะคะหนึ่งซองนะคะ แล้วก็ออไลซ่านะคะสามเม็ดนะคะ เป็นเซตมื้อเช้าเพิ่มเติมนะคะ เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ หรือว่าข้าวนะคะหรือว่าไข่ต้มเพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้มื้อเช้าที่สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็สามารถใช้นะคะนูทริโปสองซองนะคะ แล้วก็ออไลซ่าอีกสามเม็ดนะคะ ทานเป็นมื้อเย็นก็ได้นะคะ หรือทานเป็นมื้อก่อนนอนก็ได้ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็สามารถลีนไขมันได้นะคะ เหมาะกับสายสุขภาพอย่างแท้จริงเลยนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะหนึ่งเซตนะคะของ Perfect Health นะคะ สินค้าเยอะเลยนะคะ สามารถซื้อไปทานทั้งครอบครัวได้เลยนะ สามารถให้เด็กน้อยทานได้นะคะ คนสูงอายุทานก็ได้นะคะ ยังไงนะคะ ตัวนี้มีจุดเด่นมากๆเลยที่มีเวลมูนนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันมะเร็งได้ด้วยเนาะนะคะ ตัวนี้เป็นโปรตีนจากสามแหล่งก็คือมีจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ มีคอลลาเจนด้วยนะ มีจากนมนะคะ แล้วก็จากถั่วเหลืองนะคะ ตัวนี้ครบสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมาก เป็นรสชาติมอลต์สกัดด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนิวเทรียมนะคะ จะเป็นตัววิตามินแร่ธาตุผักรวม สี่ร้อย กรัมนะคะ ที่ร่างกายนะคะกินขาดนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะ มีวิตามินแร่ธาตุที่ร่างกายจำเป็นเราต้องการนะคะ ราคาไม่ได้แพงเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ ตัวนี้ดูดซึมนะคะได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวนี้มีสัญลักษณ์อัลเบียนด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมาจากต่างประเทศเลยนะคะ ก็สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีมากเลยเนาะนะคะ ไม่ขับทิ้ง ตัวนี้เป็นออไลซ่านะคะ ตัวนี้ เป็นสารสกัดนะคะ น้ำมันจมูกข้าวนะคะ ผสมโคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะ เข้มข้นมากนะคะ มีแกมมาออริจินอลนะคะ มากกว่า สามหมื่น พี พี เอ็ม ต่อ ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโรคต่างๆนะคะ